ซีมอน S E M O N มาเร็วเร็วมาไวไวสดชื่นสดใสมากินซีมอนซีมอนซีมอนของฉัน ขนมซีมอนสอดไส้รสช็อกโกแลต S E M O N กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายนะ
Euro.
สแน็คแจ็คมีสองรสชาติที่แตกต่าง รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy และรสกุ้งคั่วพริกเกลือ เผ็ด มัน สแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
Flip pop, flip pop Flip pop อมยิ้มกลิ่นผลไม้ Strawberry, berry, black currant, blue currant, cola, flip it and everybody taste it. Flip pop, flip pop.
กาเซนเวเฟอร์ สอดไส้ครีมรสช็อกโกแลตเข้ม Enjoy ไปกับรสชาติ กาเซนอร่อยเข้มเต็มชิ้น
Euro.
อากาศร้อนคิดถึงเกล็ดหิมะนุ่มๆ มิกุไอซ์สติ๊กโยเกิร์ตแค่แช่แข็ง หักป๊อก ชิมความอร่อย มีวิตามินซี ร้อนนี้จัดเลย มิกุไอซ์สติ๊กโยเกิร์ต หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้าน
นัดเลยชีวิตมีไว้มาทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
แคนดี้เฟรชนมโคแท้จากน้องวัวมอมอ ประโยชน์เต็มกล่องเข้มข้นถูกใจ ผลิตจากนมโคสดจากฟาร์ม แคนดี้เฟรชนมมอมอ
สนับสนุนโดยดีโดไอซ์ลอลี่